โอเค
พอแล้ว
แข่ง normal fight นะครับแวนการ์ดนะ
ใบนี้ใส่ลงหนึ่ง
เดือนมกราคมนะครับเป็นเอาเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยได้เลย
และเทคของมันคือ ทำการ์ดใบนี้เข้าสู่โซน
นะ เป็น deck เกียร์โคนิเคิลนะครับ เจอกับ deck คางเงโร่นะคือโคนิเคิลนี่ก็
คอครับผมทำเกาบูเทคของทำเกาบูใบนี้
ใน V ก็โหดร้ายนะ คางเงโร่ก็
เอามายัดเกต
นี่ มีทั้ง DX นะมีทั้งอะไรใหม่มาเยอะแยะเลยนะครับ
ถ้าเกิดแฟดถูกลดโซ่ไปแล้วสองครั้งมากกว่า สามารถจั่วการ์ดได้หนึ่ง
ก็มาดูกันนะเป็นยังไง normal fight สามารถใช้การ์ดได้กับทุกชุดเลยนะครับแล้วก็มี G Zone ด้วยนะ G Zone ใส่ได้ 16 ใบนะครับ
เจอครับ
เอาล่ะ
ไม่เข้า
พร้อมจู่โจมณเวลาเนี่ยมันเป็นเวลาที่ในการใช้ไอเนี้ยมันจะจบการต่อสู้ทันทีแต่ลำดับดีๆนะเพราะว่ามันจะมีการโจมตี3ครั้งต้องเรียก2ครั้งต้องเรียก1ครั้ง
จากนั้นได้
ทางเกาบูโจมตีก่อน
แล้วก็
ตายนะ
ความคลิก3ใบหรือมากกว่า
ตาย
ทุกเลนขอ3ใบมือ
เอาแล้วก็
เหมือนเขาปล่อยทิ้งจริงว่ะ
346ครับ2คี3
ใช่ใช่ตีเสร็จเบิร์ดตีเสร็จไปต่อรอบหนึ่งไปที่ตีเทคคือยกเลิก สามารถใช้นี้ได้หรือสามารถใช้นี้ได้แต่ไอ้โล่หมุนเนี่ยมันใช้ได้1ครั้งต่อ
ตี ปล่อยครับ
turn
คิดแวนครับ
ใบนี้เดี๋ยวก่อน ใบนี้เทคของใบนี้ถ้าใบนี้มี
รอครับเทค
โซน มีช่วงแอทแทกของเราใบนี้บวก2
เปิดเจ็ดหาที่ฟอร์ส
critical ฉะนั้นแนะนำให้ใช้เลย
ไม่มี
ใบนี้แล้วก็เอามือหนึ่งใบใส่เข้าใต้กองการ์ด แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็การต่อสู้ของใบนี้จะจบเลยก็ไม่โดน2 critical
ไม่ครับ
แล้วก็
โจมตีใส่แวนการ์ดครับ
อีก4 critical ไปอีกรอบ ใช่ใช่ใช่
ตีห้าครับผม
ครับ
ตีหมื่นหนึ่งฮะ
ใช่ครับตีแวนครับ
เข้าเลยผม
คีครับ
แล้ว
โอ้ยหมดครับ
จบเถอะนะผม
โอ้ รอพลังไว้ครับจั่ว เซนเอ็นรอ
ขอเวลาแป๊บนึงครับ
มาอันนี้จบแล้วนะพี่จบเถอะแล้ว
ลูกเต่า
ไม่ไรครับผม
อ่ะ จั่วก็จะจั่วยังก็จะจั่วยังจั่ว
ก็ผ่านเจอครับ
แล้วก็ชาร์จเปล่า ชาร์จเปล่า จั่วรอชาร์จรอ
ผ่านเลยครับผม
แนะนำใช้ซินเอพิต้าก่อนแล้วก็มาใช้ตรงนี้ ซินเอพิต้าก่อนหาเอาไอเนี้ยขึ้นมือแล้วก็ใช้เข้า
รอยครับ
turn ก่อนเลยแล้วก็เอาวนอะไรที่ไม่ใช่แบบนี้ขึ้นมือ วนอะไรที่ไม่ใช่แบบนี้เข้าใต้กอง อ่ะเอาซินเอพิต้าออก ใบนี้นะ
ตีแวนครับ
ไม่ใช่มันยืมมือสามารถไล่ได้จากมือไปนะ
นี่กัด เท่าไหร่ครับผม
เนี่ยใบได้แล้วก็ใบนี้เทคใบนี้คือเอาใบบนสุดยัด
13ครับ
gauge แล้ว search หาไอ้การ์ดที่มี Time Dragon และก็ Dragon ในใบเดียวกัน สามารถ search หาอะไร มันไม่ต้องเป็น monster ก็ได้ มันเป็นไม้ตายก็ได้ มันเป็น trap ก็ได้ ขอให้
9
แสดงและเอาขึ้นมือ ใบนี้ search หาใบนี้นะ
2 4
โอเค และก็
2จะเข้า
2 4 2ได้ คีแวนหมดครับ
อะไรเอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ใบที่เอาขึ้นมือมาเนี่ย
โอ
วนกลับ้เข้าใต้กองและใช้ cost หนึ่ง
เบล แอนโดร ไปบอกคนเจดากอน
อะไรก็ได้วน
skill van soul blast หนึ่ง บวกได้
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไอที่ขึ้นมือมาเมื่อกี้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ใบนั้นอะที่เอาขึ้นมือมา
มือเท่าไหร่ครับ
ขอสามใบ
ไม่สามารถ
10 ใบครับ
เอาวนกลับเข้าใต้กองการ์ดและใช้ความสามารถของใบนี้
10ใบบวกพีชิวเป็น 11
เดี๋ยวโทษโทษโทษ23เพราะว่าลุกไม่ได้ครับ
ใบนี้
สามใบมือ
reversal นะ cost หนึ่งนะ ดูไปสุดสามใบหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือลง drop อ่ะเอาให้ละ ไอ้บัดดี้
23 สอง
หนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือลง
ขอสามใบมือ
drop เลือกให้ดีๆ
ใช้จากมือครับถือว่าใช้จากมือ
โอเค
ขอสามใบ
แล้วก็ buddy call
สอง
เปิดสอง gauge เอาสองใบยัด soul buddy gift บวกหนึ่ง buddy gift บวกหนึ่งละบวกหนึ่ง life นะ
แค่ครับผม อันนี้ไม่มีเจนเบรครับ
ขอสามใบขอสามใบขอสามใบ
เมื่อตีบวกอีก 4,000
buddy gift บวกหนึ่ง life นะ
11 19ตีแวนครับผม
เย็นครับ
ถ้ามีอันนี้อยู่นะลุก
แล้วก็
เพราะอันนี้มันบอกว่าแจกดีซิให้มากหนึ่งแวนด้วย ไม่ให้ยิง
จริงครับ
เป็นตัวไหนครับ
ครับผมแต่มันอยู่ข้าง
มา
ไม่มีใครเล่นก็เลทเลย ก็น้อยอ่ะ
ใบนี้โจมตีแล้วก็เมื่อมันตี
เดี๋ยวครับโซบาหนึ่ง
เลือก แนะนำเป็นใบนี้นะยกเลิกความสามารถเตะเข้าใต้กอง
ทำไมครั้งนี้รู้สึกว่า
เทคหาตี
เด็กมัน
แวนตี
อย่างครับ
ไป
ใบนี้โซหายลง drop นะ แล้วก็อันนี้เป้าหมายหายนะ อันนี้จะเป็นการเป้าหมายหาย แนะนำ
โทษใช่ไหมครับอันนี้บวก
การตีครั้งแรกสามารถตีใบนี้ก่อน ตีใบนี้แล้วก็ชี้ความสามารถชี้ใบนี้นะ
นี่กูลืมตีหาพ่อมึง
แนะนำให้ทำ
ขอสองใบมือ
แล้วเดี๋ยวก่อน
เลลา5 60,000เลลา 5-60,000สองใบมือ
คอกสามครับ ดาทีดีซีโดนโดน สามารถ call หนึ่งใบจากใน drop ครับผม ทำเกาลูครับผมคอเกาลูครับผม แล้วก็มือ ยัด gauge
แวนจะตีอยู่ที่ 28
ผ่านไปต้องไปแล้วสองใบ
แต่อันนึงมันบอกว่า
เริ่มปล่อยครับปล่อยครับ
โอเค
และก็ ใบนี้ลุกขึ้นมาตอนนี้ใบนี้ตีใบนี้ได้ใบนี้ตีหน้านะ
รอบวก 5
คิดได้ครับคิดได้
ตีหน้าแล้วก็ชี้ใบนี้ ยกเลิกความสามารถเอาเข้าใต้กอง
ตัวหนึ่ง แวนเกอร์
อันนี้พี่รับ
นี่ครับ
โอเค
และประเด็นน่ะเดี๋ยวภาคดีมาก็
ทำอะไรไหม Final Phase ตอนนี้ไล่แพ็กได้ไล่แพ็ก
ไม่มีอาวุธ บอร์ดแล้วนะ
ไม่มีแล้วนะ ไล่การไม่ตายได้แต่ตอนนี้เหมือนมัน
ดีไม่มีแล้วดีไม่มี
ตัวนี้
จะเงื่อนไขไม่ตรงนะ
และ
15 25 ตีแวน
ดีมันมีเทครีซิสอยู่อะ
ค่อยเหรอครับ
25ผม
25
บางเด็กก็ไม่มีเทครีซิสเลย
ปล่อยครับ
โอเคเทคของ
ตัวนี้ 25 20,000
ก็ท็อปครับ หากมีการ์ดหากมีแฟลชรีเวอร์โซอยู่3ครั้งมากกว่า
ตามเลส
ที่สามารถนำฮารูเลอร์จากในสนามหรือบนมือ
ไม่รู้ครับเราเล่นสายเดียว ชมพูเท่านั้น
ลงกล่องโซ และรีเวอร์โซได้ครับ
ชมพูเท่านั้นเอง
เทพเจ้าแห่งการมาได้แท้จริงเอรูเลอร์ดราก้อน
เราไปคิดถึงตอนไอ้นี่พอ
เข้าเทิร์นจั่ว
อะไรอะคุณแคชมพูบอกว่าห้ามพีจีห้ามดิสออเดอร์
เอาแวน
เข้าเทิร์นจั่ว
แวนยืนเท่าไหร่ครับตัวนี้
ห้าม
แวนยืน 13
สั่งห้ามเอง
โอเค
13ตีแวนไม่กดสกิลครับผม
อันนี้ว่าด่าพ่อ
ทำเกาแรงที่ช่อง
ห้าม
ขวาครับทำเกาแรงสามารถลดที่เกรดที่ต้องจ่ายในคอคอสตามจำนวนของที่
ยากยาก
ปล่อยครับ
ไม่ไหวอ่ะ
ใบนี้จ่ายโดยที่พี่ต้องจ่าย2เกรดแต่ว่าพี่ไม่ต้องจ่ายมารีเวอร์โซ่ฟรี
ไม่เอาไม่โกง
โอ้ เดี๋ยว
ไม่เอามันปิดก่อน
เอาของลงยัดโซจบเลย
กาดีว่ามันปิดก่อน กาดีว่ามันการันตีปิดก่อน
เทคของทำเกาแรงครับผมหากมีอะไรยัดโซของการ์ดที่มีเกรดที่มีไซส์เป็น3หรือกว่า
ไม่เก็บอะไรครับ
มือ 4 8 8ได้ผม
อุ้ย
และอีกเด็กนึงที่ mechanic สูงกว่าคือแบงค์ มาทีแม่ง
แอนดรอ
เก่งเลย
แล้วไปตีคอยครับ
อืม
ใบนี้
ไม่กลัวเหี้ยอะไรด้วยแม่งตีแล้วตายตีแล้วตายหนี
หาก ฮารุโซ ไซส์ -3
ตีแล้วหนีแล้วจั่วด้วยนะ
จ่ายหนึ่งเกตของจากโซคอการครับผมทำคอมเซิร์ฟเวอร์นาติคอล
จั่วไม่ว่าแม่งพอเข้าเทิร์นมาโซบาเรียกตัว ได้ โกงมาก มันเก่งเนาะ
ใบนี้กลายเป็นไซส์0นะจากแฟริวโซ
แล้วมีรีเซ็ตทั้งบอร์ดอ่ะ ประเด็น
เอาละ พร้อมจู่โจม นาติคอลโจมตีครับผมเทคของนาติคอลครับผม
เฮ้ยถ้าถามว่า กูชี้ไง
ขอโซเป็นการ์ดในสนามคู่แข่งหนึ่งใบ
กูชี้
ไปครับ
แต่ถ้าเกิดแฟริวโซไปแล้ว2ครั้งมากกว่าขอโซหนึ่งใบทำลายทิ้งครับผมโซทุกใบทำลายทิ้งครับ
โอ้ โห รวยแล้วเนี่ย
สองร้อยใบแล้วทำลายทิ้งแต่
สีทองเลย
โอเค
โอ้ เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่
ไปเวลตีครับผมหากไฟริวโซไปแล้ว2ครั้งมากกว่าใน ทำแล้วก็ทุกใบบวกหมื่นบวกหนึ่งที่ข้อครับผม
สีทองเลยเนี่ย
อันนี้เป็น3 3 2นะและนี่อีก 5
มึงไม่สีทองเลย อยู่คนเดียวเลยสีทอง นี่ก่อนหลัง
ไลฟ์เป็นคนนี้ครับ
ใบนี้มีโซกาดเคาน์เตอร์แท็กแต่อันเนี้ย จริงๆอ่ะจะสามารถใช้ตรงนี้ได้สามารถคออะไรก็ได้ในหลุมกลับมาหนึ่งใบได้
พอครับเทค
จากคล็อก3หรือใช้การป้องกันก็ได้ในมือในมือ
ยิงคนนี้ครับ เทคครับจ่ายจี
งั้นก่อนที่มันจะวิ่งเข้าหน้า3 เกตใช้ใบนี้เลยแล้วกัน
เทคแวนด้วยใช่ไหมผม
ได้นะ
เทคคะแนน
เทคอันนี้เทคของตอนที่มันลงใช่ไหม
คล็อก 3เอาบนมือหนึ่งใบแล้วก็
ใช่ครับอันนี้เมื่อลงครับคือทายตัว
โอเค
เอาการ์ดในมือหนึ่งใบกลับเข้าใต้กองการ์ด
นี้ครับ ใช่คนนี้ครับ ใส่ไป รีไฮครับ
แล้วก็คอตรงไหน
คอครับถือว่าเป็นเกณฑ์หนึ่ง
กลางแล้วก็
เปิดท็อป
กลางนะ โอเค ยัดโซ
เปิดด้วยอะไรวะเนี่ย
แล้วก็ ขอเป็นยัดโซ
เปิดมาหวัดดี
ไฟเตอร์เฟสครับ
หวัดดี
อืม
ใบนี้
โจมตีใส่อากาศครับเป็นสอง
ตัวใหญ่นะเราอะ
สั่งตีไปแล้วนะยังวิ่งเข้าอยู่3
หนึ่งครับ
critical ตอนนี้มาบล็อกอยู่ อันนี้มี3 critical นะ
เจอหน้าเปล่าไม่เจอ
การโจมตีพอมันวิ่งเข้าหน้าแต่มันคออะไรมามันก็จะวิ่งเข้าหน้าอยู่ดี มันอาจจะ advance ไปนิดนึงนะ
ผ่า
สามที่
ดูเป็นได้ เที่ยวครับ
เขายืน
ห้า
ให้ข้างนี้ครับ
อ่าฮะ
เด็กนี้อาจจะเล่นยากนิดนึง
ยังไงต่อ โอ้ข้างหลังเขาแข็งแกร่งจริง
20ครับ
โลกาครับ
ขึ้นมา
แรงตีครับผม
ดอเฮ้ยดออีกแล้ว
ใบนี้บวก power 10,000จากไอ้นี่เป็น 12
ดอมัน ดอมันอยากทานทุกเม็ดเปล่า ไหลเปิดคอ กูโดนเกลียนกูโดนเกลียน เปิดท็อปคอ คออะไรคออะไร กูโดนเกลียน เฮ้ยเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งเปิดเจ็ดหาตัวมันกับตัวรอง
สกิปคิวมูวี่ผมโซบะหนึ่ง
สอง สามสี่ห้า
ใบนี้12 ตีกลางครับ
หงายจีหนึ่ง
หก เงียบกิ๊บ โอ้มันขึ้นมาขนาดนี้แล้ว มันขึ้นมาขนาดนี้แล้วเงียบ
สามารถโซได้ทิ้งหนึ่งใบ
สกิลของ
ให้มันเงียบก่อนให้มันเงียบก่อน
คิวมูวี่
เอลูเลอร์ซาวารูโดอันนี้หยุดเวลานะ
หาตัวเอง ท็อปเทคเกียร์แล้วก็ที่เป็นออโต้ผม
หยุดเวลาทำอะไรไม่ได้เลย
สองใบนี้
เฮ้ย
ก็ต้องรับนะ
อย่างนี้ดีกว่าปลอดภัยหมื่นแวน
แล้วก็
ปล่อย
มันมีจังหวะตอนลุกอ่ะตอนนี้เคาน์เตอร์ได้จังหวะตอนลุกอ่ะ
ติ๊กตก ตอนติ๊กตกกูก็ไม่กลัวแล้ว
จังหวะตอนลุกมันสามารถไล่เคาน์เตอร์อะไรได้ อ่ะอีกรอบหนึ่ง The World
เตรียมตัวสามได้มาแล้ว มา
ถ้าอยู่เวลาใส่ตัวนี้
เทิร์นหน้าเดี๋ยวคุยกัน
มันเหมือนว่ามันจะมีจังหวะช่วงไม่ตอนลุกเนี่ย สามารถเคาน์เตอร์ได้แล้วก็เอาไปอีก 4 critical มันเป็นตัว
แวนหัวหัน
เอ
ทันที
อดีแล้วนี่ดีแล้วดีแล้ว
ก็ตัวนี้ได้ความสามารถทำลีฟ
ดีแล้วดีแล้วแดมมีหนึ่ง
อ่ะ
เทิร์นหน้าเลยละสามสองทีเอง
โอเค เด็กเนี้ยอาจจะต้อง
เทิร์นหน้าเลยละสอง
ใช้ความเข้าใจนิดแบบมากประมาณนึงเลย
เอาสามใบมือแล้วเทิร์นหน้า
ตีครับผม14ตีแวน
อ่ะ
มา
ก็ได้
ต่อสิ
อาจจะ มันมีชุดล่าสุดอะมั้งไอที่
โอเค
ไอชุดสุดท้ายมั้งไอชุดเดียวกับไอนั่นอะชุด
โอเค
11 ตีข้าง
ไอได้
โอเค
แล้วก็มันจะมี
คุณน่าจะรู้สึกดีแล้ว
แวนตีครับ
บูเตอร์07
แวนเป็นที่28 38
โอเคเดี๋ยวเราไปด้วยกันเลย
แล้วบวกอีก 11ก็เป็น49ผม
งั้นเราไปด้วยกันเลย
เทคตัวนี้ ครับอันนี้ถือว่า ตัวนี้ถือว่าได้ทำลีฟครับผมบวกอีก
ตีคอร์ส
3,000หงาย2
ครับ
ไม่ได้ว่ามันรับเทคออโต้งั้นทำดีก็เออ
บาส
49
ครับผม
มีคีเดียว 13
6
แรง
เอ่อ 26 41 56ครับ
ไลท์เดียวจึง
ครับ
ทิปเปิลไลท์ ฮิวออลแวน
แล้วก็มา ก็รู้อยู่ว่าเช็ค
ฮิวออลแวน
คีเอาไปครับ
ไม่ได้ไม่ได้
สกิลมันจบการต่อสู้
ไปเบรกเลยไปเบรกเลยไปเบรกเลย
มาหนึ่งไวเลียสี่ กองสกิลตัวนี้ผมมันกลับจีโซน
ผมจะพี่เขาได้ไหม
ไลท์เกตสามก่อน
แต่ดอ
อืม
ถึงเวลาแล้วสินะ
วัวเท่า
กล้า
ไป
ไลท์กอง
ป้าก็ได้
ไม่หยุด
เห็นไหม
เขาบัสหนึ่งหาหน้าแวนเลย
พี่ต้องโดดลงมาไลฟ์ก่อนเปล่า
อ๋อใช่ต้องโหลดไลท์ก่อนแล้วก็
เราจะขอก่อนขอยัง
เอ๊ะเดี๋ยวแนะนำเอ๊ะ
ไอ้ใบเมื่อกี้
ครบแล้วครับ
ใบเมื่อกี้อ่ะ
ไอ้ยังไม่เกี่ยวยังไม่จั่วต้องโหลดไลท์ก่อน
เก่งตัวครบแล้ว เก่งตัวครบแล้วจ้า
โอเค
ไหม
ก็นี่ค่อยต่อ
เออ
พูดได้อะความคิด
จั่วสอง ไลท์กอง
โซบาโซบาก่อน เนี่ยบวกหมื่นบวกได้เจ็คโตฟอร์ทูดับเบิลขอเล่นละสองสามใบเอง นั่นแหละ อ่ะ36 2 23ได้ขอสามใบ อ่ะสองสามทิปเปิลไดคีที่คอดิกเกอร์ออเรียหมด
ไม่หมดครับ 25
คีที่คอดิกเกอร์ออเรียหมด คีที่คอดิกเกอร์ออเรียหมด
21 31ครับ
40,000 41,000
ไลท์เดียว
ครับ
สี่คี ขอสามใบ
ฮิวออลแวน
เฮ้ยเดี๋ยว ทิก
อ๋อเป็น
41,000
ไม่เข้า
ไม่เข้า
จบการต่อสู้การมือสองใบ
33,000 47,000อ่ะขออีกใบหนึ่งอะไรก็ได้
ไลท์
เรามีดิวได้ไหมหรือว่าเป็น original หมดเลย
อีก36,000ครับ
เป็นหมดครับ
หนึ่งขอสามใบ
มาหนึ่ง
สอง
บวก 15,000เป็น 33ที่สาม53
ใบหนึ่ง สาม แตก มือกระจุย
41 51
อยู่ดีๆมือก็กระจุย
อันนี้
51 71ครับ
โอเค
เจอก็มือ
ที่หนึ่ง
อยู่ดีๆมือก็กระจุย
สองไลท์
กระจุยกระจาย
53เลยแบบ
อันนี้53
61 71 2ไลท์ครับ
สองไลท์
หนึ่งมือเขากระจุยกระจาย มือเขากระจุยกระจาย แย่แล้ว
ซีเมนครับ
12,000 12,000เหรอ ก็เลยงงเลยว่า12,000เหรอ เออ แวนตี
ถ้าเกิดคนที่มันคอจะบอกก็
เบาเลยอ่ะ13,000บูทเลย 2-1 2-1
เดี๋ยวก็แตะเลยเลยกัน ครับหมดเวลากูแตะ จบ
ทีเดียว
โอ้เล่นกันสนุกสนุกแพ้ก็ได้ครับ
ลืม เทคเมริเดียนสามารถชื่อเหมือนแวนตัวไหนก็ได้เอาตัวนี้
เดียว ยังไงก็ โอ้ย
อันนี้คอร์ส
ทิ้งกันเลย ถ้าเราได้3ยูก็คุณก็เจ็บ
พอครับพอครับเทคครับ คอหนึ่ง เอานอร์มอน จากหลุม
ก็แค่เลนละ3ใบมือ
ตัวไหนก็ได้ ได้ ยิงไม่ได้ไปตีไปตามกาดก็ได้ตัวหนึ่งครับ
ไม่เกี่ยวไม่ทัน
พอครับ
ถ้ามือไม่พอคือชิบหาย
มันเริ่มเฟสครับ21ครับ
น้องบอกมึงจะมาบี้กูอย่างนี้ด้วย เดี๋ยวมึงไม่เจอโคลอง ถ้าเจอโคลองก็ ง่ายๆนะ แถวหน้าทั้งหมดตี 30,000อ้าว2 คีขอแต่ศูนย์แล้วขอ2ใบ ขอแต่ศูนย์ด้วยขอแต่ศูนย์ด้วย ย้ำว่าขอแต่ศูนย์ ขอ3 ใบขอ2 ใบด้วย
ที่นับไลท์เราอยู่ไหน
สกิลผมอันนี้ครับ
ขอ2ใบด้วยขอ2ใบ
เก็บ trigger แล้วก็ normal ผม
มีไหม
เออต้องมีสักเลนแหละแล้วทุกเลน2คี
บวกอีก5,000
แล้วมันใช้ฟอนต์ไว้นะ
3
3
ตีได้
ใช่แล้วทุกเลนมัน2 คี
มีอยู่แล้ว
ไม่เด็กโคลอนแวนมันบอกว่าเมื่อเธอเนี่ยเราเห็นโซบัสสี่เกิดขึ้นโคลอนทุกใบบวกหนึ่ง
เอามาใช้เถอะ เย้มา
มันปรับให้เลย บล็อกปรับให้เลยเป็น2คี
มีออลหมดครับ
ก็นี่แหละเงือก
ดอออลหมดครับ
ไม่ใส่ซองใสหน่อยเหรอ
นี่แหละเงือก
ไม่มีภาคไหนไม่โกง
แล้วมีไอ้เมโลดี้
เทคนี่ครับ พอหนึ่งโซนหนึ่ง
เลนละ6-7 หมื่นขอสองใบ
อ๋อ ก็เอาซองใสก็ได้ใส่ไปเลย
ลูกครับหลังลูกครับ ของ
เบาเบา
โอเคเอามา
เบาก็
ซีซี
เอาง่ายๆ deck มันไม่ balance อยู่แล้วนี่
52 ครับ
52
deck มันไม่ balance นะ
3ที
deck มันไม่ balance deck มันไม่ balance
อ่ะใครก่อน
ที่ดู balance สุดคือจี
หนึ่ง
ที่ดู balance สุดแล้ว เก่งเก่งจนน่ากลัว ช่วงชี
โอเคอ่ะ
สองได้ปกติ
เรียบร้อย
ไปเลย
ไม่มันมาเล่นกับลิมิตเบรกลูเจียนมันก็ไม่เก่ง
52
ครับ
มาเล่นกับไอ้นี่ไอ้ดูโอ เด้งหน้าเหมือนเกณฑ์หนึ่งบอกว่าเมื่อกูถูกดีดจั่วหนึ่งแม่งโชว์สามใบหงายแดมแม่งเคาน์เตอร์บาร์ฟรีอะจั่วสามฟรี แล้วผมทำเฮท่านี่คือเทคโอเริ่ม จั่วสี่ใช้3,000จั่ว12
52
ไม่พอ
ไลท์หนึ่ง
ใช้เบรกไลท์ด้วยอะมันจั่ว16
12ไลท์ครับ
เท่านั้นอะ เขาแบบ มือมีเท่าไหร่ครับอ๋อ20 ใบได้
ห้าสอง
73
เขาแบบอะไรนะ
โอเคต้องแสดงให้คู่แข่งดูก่อน
เหี่ยว
ก็ 20
หาอะไรนะ
โอหมดครับ
ใบอ่ะก็ 20ใบอ่ะ20ใบซ้ำ
ดากอนแล้วทำดากอนอ๋อได้
แต่ชุดนั้นแบบ
คีโอหมดครับ
โอเค
แล้วคือตอนนั้นผมไม่จบสักทีเพราะว่าผมไลท์โซบาร์ลิเกียนไลท์โซบาร์ลิเกียนไลท์โซบาร์ลิเกียน
13 ตีต่อครับ
อ่ะต่อไป
จนกองเหลือแต่คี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 ไปเรื่อยๆ
คี
โอเค
กองมือ
โอข้างหมดครับ
ก็ผมเป็นแบบนั้นแหละพี่ ใครบอกว่ามันเก่ง
13ครับ
ไม่เก่ง ไม่เก่งไม่เก่ง น่ารักเฉย เฮ้ยแค่น่ารักก็พอแล้วปะ เด็ก
20ครับ
เอ็นบอกแค่นี้ก็พอแล้ว น่ารักก็พอแล้วเปล่า แมงเทนแมงเทน
จบแล้ว โอเค เป็นฝั่งของที่ไหนชนะ ฝั่งไหนชนะ
ฝั่งเขาชนะครับ
โอเคคางเงโร่ชนะไปนะครับ